บุคคลใดยังไม่เห็นโทษของความคิด บุคคลนั้นยังห่างไกลจากมรรค เนี่ยคำพูดหลวงตา ใช่เลยเป๊ะเลย แต่ก่อนเราเอาภาษาเราเอาความเข้าใจ เราชอบฟังมากกว่าชอบปฏิบัติ เราเอาความเข้าใจเอาธรรมที่ฟังด้วยหู แต่เข้าไม่ถึงจิต พอถูกใจเราก็บอกใช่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  ทั้งทั้งที่เราก็ยังเข้าไม่ถึง แล้วเราก็เชื่อตัวเราเอง แต่สัมมาทิฏฐิเนี่ยข้อแรกเลย เห็นถูกเนี่ยคือเห็นว่าตัวเองนี่แหละเห็นผิด อย่าเพิ่งเชื่อ มันจะเป็นอะไรขึ้นมาก็อย่าเพิ่งเชื่อ ดูเข้าไปให้แน่ๆ ดูนานๆ อย่าเพิ่งเชื่อมัน มันจะว่าดีก็อย่าเพิ่งเชื่อ มันจะว่าไม่ดีก็อย่าเพิ่งเชื่อ